สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาดูเฉลยโปรเจกไทล์ข้อ 3 กันนะคะ เครื่องบินทิ้งระเบิดของพันธมิตร บินอยู่เหนือที่ซ่อนตัวของกลุ่มก่อการร้ายในอิรัก ขณะที่บินสูง 2,000 เมตร ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที โดยนักบินได้ทิ้งระเบิดที่ปีกลงมา โดยในขณะนั้นเครื่องบินอยู่ห่างจากเป้า 2,000 เมตร ห่างเนาะ ห่างจากเป้าอันนี้ก็ S X ใช่ไหมคะ ขณะบินสูงนี่ก็เป็น S Y เนาะ ด้วยความเร็วนี้มันจะเป็นความเร็ว ux เพราะว่าเครื่องบินเวลามันบิน มันจะบินขนานกับพื้นโลกถูกไหมคะ บินแบบนี้ถูกไหม ฉะนั้นวัตถุก้อนนี้มันจะมาขนานกับพื้นโลกก่อนเนาะ ux เท่ากับ 200 เมตรต่อวินาทีนะคะ แล้วมันก็ปื๊บลงมาแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นเป้าของเรานะคะ เขาบอกว่ามันเครื่องบินนี้มันอยู่สูงจากพื้นโลก 2,000 ใช่ไหม 2,000 เมตรเนาะ ก็เป็น S Y ของเรานะคะ และห่างออกไปจากเป้าที่ต้องการยิงเนี่ย 4,000 เมตรเนาะ ทีนี้ ถ้าเกิดมันยิงขนานกับพื้นโลกแบบนี้เนาะ ฉะนั้นเนี่ย ใน u ในแนวแกน y มันจะเท่ากับ 0 นะคะ ก็ยังไม่มีความเร็วในแนวแกน y อยู่เนาะ เขาถามว่าจะถูกเครื่องบินอยู่ห่างจากเป้า 4,000 เมตร ถามว่าลูกเนี่ยคือคำถามเขาถามว่าลูกระเบิดจะโดนเป้าไหมก็คือถามว่า sx มันจะเท่ากับ 4,000 เมตรไหมถ้าวิ่งด้วยความเร็วเท่านี้เนาะ 4,000 จริงไหมนะคะ เราต้องพิสูจน์ว่าถ้าได้เท่าเนี่ย เท่าก็โดนเนาะ ถ้าไม่เท่าก็ไม่โดนเนาะ เราก็ต้องหา sx นะคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ จากสูตร sx มีสูตรเดียวเนาะ sx เท่ากับ ux คูณ t ux เรารู้คือ 200 t เราไม่รู้เราต้องมาหาจากแกน y เนาะ ก็คือในแกน y เรารู้อย่างเดียวอยู่แล้วก็คือรู้ u y ว่าเท่ากับ 0 เราก็จะใช้สูตรที่รู้แค่ u นะคะ ก็คือจาก s y เท่ากับ u y t บวก1ส่วน2 g t กำลัง2ครูขอกำหนดทิศขึ้นลงเป็นบวกขึ้นเป็นลบ ลงก็คือมีค่า g ด้วยใช่ไหม เป็น 10 เป็นบวกเนาะ เมตรต่อวินาที ส่วนไอ้นี้ s y ก็ชี้ลงก็เป็นบวกเนาะ อ่ะ แล้วก็เขียนแทนเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2,000 0 บวกด้วย1ส่วน2 10 t กำลัง2เนาะ t จะเป็น 5 ใช่ไหมคะ 5t กำลัง2เท่ากับ 2,000 t เดียวเนี่ยมันก็จะเท่ากับ 20 วินาทีเนาะ แค่กดเครื่องคิดเลขเนาะ ทีนี้เราก็เอา t มาแทนนะ 20 ก็จะได้ sx ออกมาแล้วนะคะว่า sx เนาะ ว่าเท่ากับ 4,000 เมตร แสดงว่ายิงโดนนั่นเอง ยิงโดนเป้านะคะ จากนั้นยิงโดนเป้าเนาะ แค่นี้นะคะ